วันโอ้ ขาหนึ่งครับ เอา หัวได้บัน
ซีอิ๊วราม
ใส่อีกใส่อีกโอ้
โอ้มัก
สวยสีมันยังสวย
อาหารจีนตัวไหม
เอาไป เอานัวแล้วใส่ผักครับบัดนี้
ใช่ครับ
ใบกะเพรา
กะเพราแล้วก็ต้นหอม
กะเพราปลาครับพี่น้องกินนี่โอ้โห แบบ หอมขัดครับเอาข้นบัดนี้ โอ้โห สีสันมา สวัสดีครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับเซียนนเรศ พบพ่อกับบ่าวนครนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เฮ็ดเมนูเด็ดครับพี่น้อง นี่แหละครับผัดหนูครับพี่น้องโอ้ได้ได้หนูมาสองตัว สิให้เชฟนเรศครับมื้อนี้เซียนนเรศเป็นคนจัดการ ครับสูตรมื้อนี้ว่าจะเฮ็ดเป็น ผัดสูตรโบราณครับ ง่ายๆครับพี่น้องใส่แค่นี่แหละ ตะไคร้ใบมะกรูดหอม กระเทียมพริกแล้วก็ใบกะเพราปลาครับโอ้นี่รุ่นนี้นี่ หอมขนาดครับเอาเส้นละเอียดจัดการซับ โอ้สองตัวครับงามๆเอาเดี๋ยวซับแล้วครับซับแล้วก็สิตำตัวละบัดนี้เอาพริกตำยัง ลงมือแล้ว เอาซับตอนงามๆนี่ครับเชฟเส้นละเอียดลงมือให้ให้ครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวซับกันครับพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวนครบ้านกับสิเตรียมเครื่องแกงพร้อมเครื่องเครื่องผัดพร้อมเนาะ ใส่ตะไคร้ใส่หน่อยนะ แซ่บแน่นอนครับ หนูสองตัว ได้ไรบ่ สีพริก นี่ไรโอเค แค่นี้นะ เผ็ดเกินไปไม่ได้เด้เดี๋ยวเดี๋ยวกินบ่ได้เนาะพี่น้องเผ็ดระเบิด <laughs> เผ็ดหลายบ่ได้เด้ เคี่ยมใส่นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ใส่เล็กน้อย ยับ มาบัดนี้ในเวลา คั่วครับ ใส่น้ำมันครับผม เอา เอาน้ำมันใส่เราก็เอาหนูมาทอดกันครับพี่น้อง แก๊สแห้งมันเอาแห้งอยู่ดอก วันโอ้ ขาหนึ่งครับ เอา คั่วได้บัดนี้ คั่วให้สุกครับ ไฟแห้งอยู่ดอก เอาบัดนี้ คั่วไปให้สุกกันครับ จังมา เริ่มขั้นตอนต่อไป คั่วจะเข้าแล้วพี่น้อง เอาคั่ว ใกล้สุกแล้วครับเนี่ย คั่วทอดให้มันสุกก่อน จังสิเริ่มปรุง โอ้ ควันขโมง ใกล้สุกแล้วครับเอา คั่วจักหน่อยก่อน เอาใส่หอมหัวแดงเข้าไป เดี๋ยว เอาตักพริกมาใส่ นะครับพี่น้อง ใส่พริกเข้าไปด้วย โอ้ สีสันจัดจ้านเอาคั่วพริกจักหน่อยจะเอาน้ำใส่ห้อง นี่ครับผัดแบบง่ายๆครับสูตรโบราณครับ โอเคแล้วครับ เร็วเร็ว
น้ำนิดนึง
ยอด
สูตรโบราณกับน้ำล้างครก
เอานี่ของแสบมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
อ้าว
โจกมันลงไปน้ำล้างครกนะ เอาขูดออกมันนี่
หลายแล้ว
เอาครับผมมัน
หน่อยเอาเบิ่ง
ในเวลาปรุง มาวันนี้ปรุงครับคั่วนะของแซ่บ รสดี ปรุงรสดีลงไป
แข็งแข็ง เกลือกาดครับ ก็
น้ำตาลน้ำน้ำตาล ของเสียบต้องหวานหวาน อ๋อเดี๋ยวเข้มเอาขึ้นมาได้
ตาลนะฮะ ตาหมู
ใส่ไปเลยและ
ได้ปะได้ปะได้นี่
ใส่เลยเออ นี่ครับซีอิ๊วดำ
น้ำปลา
น้ำปลาไม่ต้องใส่หลาย
อาหาร
พอพอเออ
ใส่พ่อใส่พ่อไม่กินครับ
เข้ม
แล้วก็แต่งสีด้วย
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วลาม
ใส่อีกใส่อีกอืม
โอ้มัก
สวยสีมันยังสวย
อาหารกินได้ไหม
เอาไป เดี๋ยวขวยหน้ามันบกจะเข้ากันครับ เนี่ยไอ้ขวดบู๊ขนาดพี่น้อง หอมหอมเอา หายจะเข้า ซิมแล้วจังใส่ใบกะเพราเป็นอันเซฟตี้ตัว เอานัวแล้วใส่ผักครับบัดนี้
ได้ครับ
ใบกะเพรา
กะเพราแล้วก็ต้นหอม
กะเพราปลาครับพี่น้องกินนี่โอ้โหแบบ หอมขัดครับเอาข้นบัดนี้ คนคนคน อ๋อฟังสีสันพี่น้องปัดโทปัดโท อือ กินนี่ทะลุมาเลยครับ เอา ไปแซ่บๆกันครับพี่น้องไปนี่ เรียบร้อย เทใส่จาน
ก็
ตักใส่จานแล้วก็
แก๊สเลยครับ
ใส่ครับข้าวเจ้าครับมันนี่ข้าวสวยสดแซ่บๆครับ มามานี่โอ้ ตักใส่ครับ คนนะ โอ้โห สีสันมา สีสันสวยงามครับ
สวยงาม
เอาพอก่อนสิบหมดตักน้ำมาอีก สดมันตัว เออ เอา ที่เหลือ ขึ้นก่อน นะครับน้องโอ้หอม สัตว์กับข้าวเจ้าครับ ซิมมึงไงนะ ขอซิมมึงกันนะ ข้ามมึงดูหน่อย นะครับ เอา อืม ข้าวทาปานเรือ สุดยอดเลยพี่น้องเอามาแซ่บๆกันครับ มาบัดนี้พี่น้อง สัตว์รส ใส่กับข้าวเจ้านี่ครับ นี่ครับ ลองดูสักคำหนึ่ง ข้าวเหนียวไม่ครับ อ๋อหอยกิน หมูทอดนะ ครับ โอ้ขอทานพี่น้องแซ่บแซ่บ เนี่ยครับผัดแบบ ง่ายๆครับสมัยโบราณ บ่ใส่หยังครับใส่แต่ใบกะเพราซื่อ <laughs> กับเครื่องทั่วไปที่หาได้ <laughs> หนูกับท่านใหญ่ปานใดหรอกโดนเนี่ยบ่ท่านใหญ่ <laughs>
ตรงนี้น้ำไหล <laughs> บ่ได้ไปหาปลา
ช่วงนี้ไปตกปลาเลยครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับ ซี่ตกบ่ได้เลย เพราะว่า น้ำขึ้นไหลแห้งความ ครับรอน้ำลงยังหน่อยก่อนตั้งสิไป ลงเบ็ดตกปลากันเนาะพี่น้อง ใบกะเพรา ใบกะเพราปลากะแซ่บครับ มันสิแบบกินมันสิ หอมนะครับแบบรสชาติมันสิเผ็ดตอนแรกก็ ใบกะเพราตลาด <laughs> บ่เผ็ดแห้งมาได้นี่ อืม พ่อปลานี่ร้อนแรงดีครับโอ้สุดยอด มาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้นะครับ จะได้กับฝาก พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวนครวังได้เลยครับผม อีพี่นาครับสิพาเพจภารกิจอย่างจะรอติดตามครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับไปครับเส้นเด็ก เอาแซ่บๆต่อครับ
กินต่อ
<laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง